infographic นั้นถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็หมายถึงการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของภาพ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจ เข้าถึงและเข้าใจเนื้อหาสาระที่ต้องการสื่อได้อย่างง่ายและรวดเร็วขึ้น เพราะข้อมูลใน infographic จะต้องผ่านการสรุป เรียบเรียงให้สั้น กระชับ เข้าใจง่าย สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา จนสามารถนำเสนอข้อมูลในปริมาณมากๆ ด้วยภาพประกอบเพียงภาพเดียวได้ ดังนั้น สื่อ infographic จึงมีความสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันมากกว่าสื่อชนิดอื่น ๆ ค่ะ
สำหรับ infographic ก็สามารถแบ่งได้เป็น 7 ประเภทนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ประเภทแรกนะคะ Information Infographic จะเป็นการเน้นการให้ข้อมูลนะคะ scope ค่อนข้างกว้างเลยเพราะว่าสามารถใช้เขียนอะไรก็ได้ที่เป็นข้อเท็จจริง ตัวอย่างหัวข้อที่จะนำมาทำ infographic ประเภทนี้ที่เกี่ยวข้องกับงานพัฒนาชุมชนก็เช่น ประโยชน์ของโคกหนองนาโมเดล หรือว่าบทบาทหน้าที่ของผู้นำอช เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ statistical infographic นะคะ เป็นการนำข้อมูลทางสถิติมาทำเป็น infographic อย่างเช่นจำนวนผู้ตกเกณฑ์จปฐในแต่ละตัวชี้วัด หรือว่ายอดจำหน่ายสินค้า OTOP ในแต่ละประเภทเป็นต้นค่ะ 3. Timeline Infographic นะคะ หากเราอยากจะเล่าประวัติความเป็นมาหรือวิวัฒนาการของเรื่องเรื่องหนึ่งที่มีความเด่นชัดในเรื่องการแบ่งเวลาอย่างชัดเจน ว่าในแต่ละช่วงเวลามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใช้ infographic ประเภทนี้ได้นะคะ อย่างเช่น ระยะเวลาในการทำโคกหนองนาโมเดลตั้งแต่เริ่มต้นถึง 5 ปีมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 4 นะคะ Process Infographic นะคะ จะใช้บอกเล่าข้อมูลที่เป็นขั้นตอนหรือกระบวนการทำงานต่างๆ อย่างเช่น ขั้นตอนในการทำโคกหนองนาโมเดล หรือว่ากระบวนการทำแผนชุมชนเป็นต้นค่ะ 5. Comparison Infographic ใช้สำหรับการทำคอนเทนต์เชิงเปรียบเทียบข้อมูล ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลความแตกต่าง ข้อดีข้อเสียของของตั้งแต่ 2 สิ่งขึ้นไป เช่น โคกหนองนาโมเดล แตกต่างกับเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างไรบ้าง เป็นต้นค่ะ 6. Hierarchical Infographic เป็นประเภทที่เน้นการจัดลำดับความสำคัญของข้อมูล โดยใช้สัญลักษณ์ในการเล่าเรื่องบนรูปภาพ ให้เห็นชัดเจนว่าข้อมูลไหนมีความสำคัญมากที่สุด เรียงไปหาข้อมูลที่มีความสำคัญน้อยที่สุด เช่น ความเชื่อมโยงของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และแผนระดับต่างๆ เป็นต้น และประเภทสุดท้าย List Infographic นะคะ เหมาะสำหรับการทำคอนเทนต์แนะนำทิปหรือทริคในการทำสิ่งต่างๆ สิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรทำ หรือสิ่งที่ไม่ควรทำในสถานการณ์ต่างๆ เช่น 10 สิ่งที่ควรมีก่อนจะทำโครงการโคกหนองนากับพัฒนาชุมชน เป็นต้น สำหรับข้อมูลที่จะนำมาทำ infographic ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องประโยชน์ของโคกหนองนาโมเดล ที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ทำการสรุปเป็นภาพรวมในระดับประเทศนะคะ แต่ว่าเราจะนำมาเสนอในรูปแบบของอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม โดยสรุปหัวข้อให้กระชับและเข้าใจง่ายได้ 5 หัวข้อ โดยเราอาจจะเพิ่มความน่าสนใจของข้อมูลโดยการใช้ชื่อ topic ที่เล่นคำให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เช่น แทนที่เราจะใช้ชื่อ topic นี้ว่าประโยชน์ของโครงการโคกหนองนาปลาปากมีอะไรบ้าง ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น 5 เรื่องดีๆของโคกหนองนาปลาปากเป็นต้น เมื่อเราได้ประเภทของ infographic แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มร่างภาพการวาง layout ของ infographic ของเราค่ะ โดยอาจจะลองวาดภาพหรือจินตนาการดูก็ได้นะคะ ซึ่ง topic ที่จะทำในวันนี้เป็นเรื่องของโคกหนองนา ก็อาจจะใช้ template สีเขียวเพื่อสื่อถึงธรรมชาติก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีเว็บไซต์สำหรับทำ infographic มากมายที่มี template หรือแม่แบบให้เลือกมากกว่า 1,000 แบบ และในวันนี้เราก็จะใช้เว็บไซต์ที่ว่าในการสร้าง infographic ของเราเหมือนกันค่ะ สำหรับเว็บไซต์ Canva ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ทำงานออกแบบสื่อประเภทต่างๆได้ฟรีเลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วเราก็จะทำการสมัครสมาชิกแล้วไปที่เมนู infographic นะคะ เพื่อเลือก template ที่เหมาะสมกับข้อมูลที่เราต้องการนำเสนอได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เจอ template สีเขียวที่มี 5 หัวข้อแล้วนะคะ ตรงกับข้อมูลที่เราเตรียมไว้เลย เราก็กดคลิกตัว template เพื่อที่จะเอามาแก้ไขให้มันเป็นข้อมูลของเราได้เลยค่ะ ในการสร้าง infographic ก็จะใช้แท็บเครื่องมือที่ปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันไป สามารถเลือกใช้ได้ตามคำอธิบายที่อยู่บนหน้าจอเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการขยายแม่แบบเพื่อเริ่มแก้ไขนะคะ อะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็สามารถลบทิ้งไปได้หมดเลย นี่ก็จะเริ่มลบข้อความนะคะ เพื่อจะแทรกข้อความที่เป็นหัวข้อของเราเองมาใส่ สามารถแทรกข้อความเปลี่ยนฟอนต์ ขยาย เปลี่ยนสี ทำตัวหนาตัวเอียง หรือว่าจัดรูปแบบตัวอักษรเพิ่มเอฟเฟกต์ จัดระดับตำแหน่งเอาไว้ข้างหน้าข้างหลัง เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ โดยใช้เครื่องมือแท็บเมนูด้านบนของหน้าจอค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มอัปโหลดภาพที่ไม่สามารถ search ในเว็บไซต์นี้ได้นะคะ เป็นภาพเฉพาะของเราเองที่เราเตรียมมาไว้สำหรับทำ infographic นี้ โดยไปที่เมนูอัปโหลดนะคะ แล้วก็อัปโหลดสื่อลงมาได้เลย โดยรูปภาพที่เราอัปโหลดลงมานะคะ เราก็จะสามารถปรับขนาดเล็กใหญ่หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งของรูปภาพให้อยู่หน้าหรือว่าอยู่หลังได้นะคะ หรือว่าจะปรับให้มันจางลงเพื่อใช้เป็นพื้นหลังก็ได้ โดยคลิกเมาส์ที่รูปภาพนั้น1ครั้งนะคะ จนขึ้นกรอบสีฟ้าๆขึ้นมา แล้วก็ใช้แท็บเครื่องมือด้านบนของหน้าจอแก้ไขได้เลยค่ะ สำหรับ Illustrator หรือภาพประกอบนะคะ เราก็จะสามารถค้นหาได้จากแท็บเมนูเครื่องมือองค์ประกอบนะคะ จะค้นหาเป็นคำศัพท์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นรูปภาพกราฟิกการ์ตูน สัญลักษณ์ หรือว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์นั้นขึ้นมาค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นหัวข้อการจ้างงาน แต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อ topic เป็นงานดีๆนะคะ เป็นการเล่นคำนะ เพื่อให้เข้ากับหัวข้อ เราก็จะ search คำว่างานที่ช่ององค์ประกอบนะคะ ก็จะมีการ์ตูนขึ้นมามากมาย ให้เราเลือกใช้ โดยเราก็จะพยายามตกแต่งภาพประกอบของเราให้ผู้รับสื่อเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ ว่างานดีๆเนี่ยเรามีให้กี่ตำแหน่งได้เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็มีใครได้รับงานนี้ไปบ้าง อย่างนี้เป็นต้นค่ะ องค์ประกอบที่เราเลือกมานะคะ สามารถนำมาเปลี่ยนสีเปลี่ยนตำแหน่งพลิกไปพลิกมาได้นะคะ โดยการใช้แถบเครื่องมือด้านบนของหน้าจอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ infographic 5 เรื่องดีๆของโคกหนองนาปลาปากของเรานะคะ เราก็แก้ไขจาก template แม่แบบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลทุกอย่างให้มันเป็นข้อมูลของเราเอง ใส่ภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลของเราลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อมูลของเรางานดีๆนะคะ เราก็จะพูดถึงการจ้างงานตำแหน่งนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลละ2รายนะคะ เรามีทั้งหมด 8 ตำบลก็จะมีนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ 16 คน เงินเดือน 9,000 บาท แล้วก็มาจากบัณฑิตจบใหม่ 6 คนนะคะ ผู้ตกงาน 8 คน เกษตรกร 1 คน แล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด 1 คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของข้องานดีๆของเรานะคะ ส่วนข้อถัดไปนะคะ แหล่งดูงานชั้นดีนะคะ ก็จะกล่าวถึงครัวเรือนต้นแบบหรือว่าแปลงโคกหนองนานั่นเองนะคะ เรามีทั้งหมด 13 แปลงนะคะ เป็นแปลงที่ใช้แบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชนทุกแปลงสำหรับภาพประกอบของหัวข้อที่2นะคะ ที่เป็นรูปโคกหนองนา อันนี้เป็นรูปที่เราอัปโหลดลงมาไว้ในขั้นตอนแรกๆ เพราะว่ามันไม่สามารถค้นหาได้จากแท็บเครื่องมือองค์ประกอบนะคะ เพราะว่าเป็นภาพเฉพาะ ส่วนผู้ศึกษาดูงานเนี่ยก็ search จากแท็บเครื่องมือองค์ประกอบเลย search คำว่าทัศนศึกษาค่ะ สำหรับภาพภัยแล้งก็ search คำว่าภัยแล้ง แล้วก็ภาพเพิ่มป่าอากาศดีก็ search คำว่าออกซิเจนนะคะ แล้วก็ตัว ต้นเงินก็ search คำว่ารายได้ค่ะ เท่านี้เราก็จะสามารถหา illustration หรือภาพประกอบมาให้มันตรงกับข้อมูลของเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีการสอนทำ QR code ลิงก์เว็บไซต์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเผื่อว่าจะเอามาอัปโหลดลงเป็นไฟล์สื่อแล้วก็แปะไว้ที่ infographic ของเราได้ค่ะ